อยู่แล้วไง
ก็
เรือ
เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไป
เที่ยวอ่ะเรือลำเล็กอ่ะโอ้โหกว่าจะเติมน้ำมันเสร็จนะโยก
สักการะพระธาตุนะครับ ด้วยกันแล้วก็ไปดูเส้นทางกิ่วแม่ปานกันโอเคครับเรา
คืนนี้ชดเชยให้
ไป ด้วยนะครับตากล้องเราอยู่ที่พันโอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ตั้งของพระธาตุ พระมหาธาตุนภพลภูมิสิรินะครับ แล้วก็นภเมทนีดลนะ มีสองพระธาตุนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ หมอกเพียบนะตอนนี้ ความสูงจากระดับน้ำทะเลตอนนี้เข้าขึ้นมาประมาณ 2,000 กว่า เมตรจากระดับน้ำทะเลนะ ถือว่าสูงมาก อันนี้ดูบรรยากาศทั่วไปที่วัดได้จาก นาฬิกาแล้วก็ 2,084 เมตรจากระดับน้ำทะเล หมอกจัดมากครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปสักการะพระธาตุด้านบนกัน โอเค ก็จะมีบันไดเลื่อนให้ขึ้นนะครับลองดูครับ ของนี้พระพันปีเนาะ ด้านโน้นนะครับ องค์ขององค์ จัดสวนได้สวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สวนไม้พันเมืองหนาว พระธาตุ พระธาตุอีกองค์หนึ่ง เป็นขององค์พ่อป้า ที่อยู่ตรงกลางนะครับด้านนี้ สาธุ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนไปกัน ก็ สังทินีดล ขึ้นบนกัน ละพระธาตุ
Will make it right, and I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free. A world unknown, pure ecstasy. No looking back, just come with me.
องค์แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทาง
Live your life for just one night, no looking back. 'Cause tonight will make it right, and I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free.
ตรงนี้ โอเค อ่ะลองดู ธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะ โอเคไปเดี๋ยวเรา กับทีมงาน มุ่งหน้าเข้าไปดูข้างในด้วยกันนะ นี่ครับ เวลาเปิดปิดนะ 6 โมงถึง 4 โมงเย็น มีข้อห้ามต่างๆนะ
'Cause tonight will make it right, and I can't tell you, you have to see.
นี่ก็เป็นเส้นทาง
Let me show
คร่าวๆนะครับของบริเวณ ขาดคู่ได้ปะ ขึ้นได้ไหม เป็นโสดอะทำไงดี โอ้โห ไป มีป้ายสีความหมายตลอดเส้นทางเข้าด้านนี้ออกด้านนู้น ไปที่ต่อของเรา
No looking back.
งูเสียงงู เสียงงูขู่ตลอดเวลา
ความกดอากาศต่ำเยอะ ตรงนี้ในกล้องมือถือ เอ้ยในกล้อง DJI ของผมเนี่ย 2,078 เมตรครับ น้ำตกครับน้ำตกลานเสด็จ
ตกลานเสด็จนะครับ
โอ้โหเป็นจุดแวะจุดที่2เองนะ สวยสวยสวย สวยงาม แน่นอนจริง เยี่ยม ยอด
ถ้าไปรอบ ถ้าไปครึ่งนึง ก็ ที่
นี่ก็เป็นลำธารนะ น้ำใสเต็มไปด้วยตะไคร่ เขียวๆเต็มไปหมดเลย ทุกต้น ฟากาซี นี่นะครับ เดินมาต่อรอยต่อของป่าละ ลุทันที เยี่ยม สุดยอดเลย ลุย
สวัสดีครับสุดยอดมากครับ
เยี่ยม อยู่หน้าสลักพระครับ จริงๆข้างหน้าจะเห็นทุ่งหญ้านะแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยหมอก เพียบ ออกสวยมากอยู่ด้านนู้นนะ สันเขาแม่กวงด้านนู้นแล้วก็เป็นเขาแม่ปานแล้วก็อำเภอแม่แจ่ม จุดที่8จุดจบ ด้านขวาเต็มไปด้วยหมอก ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกัน ก็ เวลาแล้ว ครับ อ๋อด้วงคาม เนี่ยดันขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยเห็นไหมอันนี้พื้นดิน นี่เขาดันขึ้นมาจากพื้นดิน นี่เขาเรียกกูเจี๊ยะ ระดับความสูงประมาณ 2,000 เกือบ 200 เมตรได้นะเนี่ย
Will make it right, and I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free. A world unknown, pure ecstasy. No looking back, just come with me. Live your life for just one night, no looking back. 'Cause tonight will make it right, and I can't tell you, you have to see. Let me
ไปแล้ว มาถึงสะพานแล้ว น้ำ
a world unknown, pure ecstasy. No looking back, just come with me.
โอเค เรียบร้อยนะครับ กลับกันอีกแล้วตอนนี้
For just one night,
สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นะครับ
ขออนุญาตเขาหน่อย
ขออนุญาต
โอเคครับ
ยินดีเลยครับ
มีฟักทองญี่ปุ่นลูกละ 80 บาท รสหวานนะครับถุงละ 65 บาท ใช่อร่อยอร่อย ใช่ใช่ น่าซื้อมากเลยนะครับ ก็คือน้ำหอม กลิ่นนี้หอมมากขอแนะนำเลยคือกลิ่นเฟิร์น โอ้ น้ำตกสิริภูมินะครับ โอเค สวยอยู่ แต่ว่าวันนี้หมอกจัดไปหน่อยเราก็เลยเห็น ยากไปนิดนึง ไม่แวะ
โดนจับเพียบเลยตอนนี้เพชรบูรณ์
มากเลย ภูทับเบิกไงพี่
Will make it right, and I can't tell
อันนี้เป็นที่มาตรา 64 หมดแล้วเนาะ
Let me show you, I'll set you free. A world unknown, pure ecstasy.
สวยงามมาก
No looking back, just come with me.
ใกล้กับ
โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูที่ลานกลางเต็นท์ดงสนกันนะครับ
หลังนี้ก็ที่ออฟฟิศละนอน
ใกล้ๆน้ำตก
บ้านจำปีป่า
Looking back. 'Cause tonight will make it right, and I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free. A world unknown, pure ecstasy. No looking back, just come with me. Live your life for just one night, no looking back. 'Cause tonight will make it right, and I can't tell you, you have to see. Let me show you, I'll set you free. A world unknown, pure.